ข้าคือเทพเจ้า ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ <coughs> เป็นไปไม่ได้ เจ้าโง่เหยากวงรู้จุดอ่อนของผู้อาวุโส พลังของเขากลับมาแล้ว หายโง่ด้วย เจ้าคิดว่าไง ข้ารู้แค่เขาเปลี่ยนไปแน่ๆ ดวงตาของเขามีออร่าแปลกๆด้วย ข้าว่า ตระกูลเหยาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่ ไอ้สารเลว เจ้ารู้จุดอ่อนของข้าได้ยังไง บัดซบ ต้องมีคนบอกมันแน่ๆ ไอ้สารเลว ตอบมาสิวะ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอธิบายมาซะ เจ้ากำลังเข้าใจผิด ข้าไม่ได้สั่งฆ่าลูกชายของเจ้า และการที่ข้าสั่งขังลูกชายของเจ้า ก็เพราะข้าหวังดี หวังดีอะไร วันนี้เป็นวันประชุมตระกูล ข้าแค่สั่งขังเขาเพราะไม่อยากให้เขาก่อกวนเจ้า แต่หลานชายของข้าทำเกินกว่าเหตุ ข้าจะกลับบ้านไปลงโทษเขาอย่างรุนแรง เดี๋ยว ตัดแขนเขาซะเพื่อเป็นการขอโทษข้า อ้อ ทำไม ปู่เหยากวนมันทำลายเส้นลมปราณของข้า อะไรนะ เจ้าโง่เหยากวนมันทำลายเส้นลมปราณของเจ้า เส้นลมปราณถูกทำลาย เส้นลมปราณถ้าถูกทำลายแล้วจะไม่สามารถรักษาให้หายได้ เหยากวน วันนี้เจ้าต้องตาย เหยากวงตายซะ เข้ามา คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า แย่งซีนข้าเฉย ลูกพ่อตรงนี้มันอันตราย เจ้าหลบไปก่อน จุดอ่อนของเขาคือระยะประชิดนะพ่อ รับทราบลูกพ่อ ย่า อา จะฆ่าไม่ได้ไม่งั้นตระกูลจะแตกแยก น้อย ฮะ ผู้อาวุโสใหญ่แพ้แล้วล่ะ น่าสมเพชใช่แล้ว หัวหน้าตระกูลคงไม่อยากฆ่าเขา หลานชายเส้นลมปราณถูกทำลาย ใช่ยังไงซ้ำเติมตัดแขนหลานชายของตัวเองอีก น่าสงสารจริงๆ ดูเหมือนหัวหน้าตระกูลออมแรงให้ ยอมแพ้ซะ ข้าจะเตือนเป็นครั้งสุดท้าย คุณปู่ไปกันเถอะ ผู้อาวุโสใหญ่ไปแล้ว จบแล้วสินะ หัวหน้าตระกูลยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม การประชุมวันนี้จบแล้วกลับบ้านกันไปได้ โอเค ลาก่อน หัวหน้าตระกูล หลังจากทุกคนหายไป เยากวงลูกพ่อเจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่ได้เป็นอะไร พ่อไม่ต้องห่วง ความทรงจำตลอด5 ปีที่ผ่านมา เขาคนนี้เป็นคนที่ห่วงใยข้ามากที่สุด ฮ่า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 ลูกพ่อในที่สุดเจ้าก็หายโง่ครับ เดี๋ยวนี่มันการห่วงใย เจ้ากินข้าวหรือยัง นี่ดอกไม้ที่เจ้าชอบ นี่คือของขวัญที่พ่อทำให้เจ้า ใครก็ได้ช่วยข้าที เจ้าชอบมันไหม ข้าสั่งคนทำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้าทำเองเลยนะ หน้าตาเหมือนพ่อใช่ไหมล่ะ หัวหน้าตระกูล มีเรื่อง มีอะไรรีบพูดมา เร็วๆ ข้ามาแสดงความยินดีที่นายน้อยเย้ากวงกลับมาเป็นปกติแล้ว และเมื่อกี้ข้าก็ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น อะไรวะเนี่ย ดี เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เอาล่ะ พวกเจ้ารีบกลับไปได้แล้ว ไปเร็วๆ ขอรับ ราตรีสวัสดิ์หัวหน้าตระกูล รีบไปกันเถอะ เจ้าเห็นหัวหน้าตระกูลนะไหม ข้าแทบไม่เชื่อสายตา ลูกพ่อครับ เจ้ากลับไปพักผ่อนซะเถอะ นี่มันดึกมากแล้ว รีบกลับไปนอนดีกว่า หือ พ่อ จริงๆแล้วก็ไม่เลว ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอโทษที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า